วันนี้ก็มาถ่ายว่าแม่
น่ารักเนอะคนเราอ่ะ
เฮ้ยมันกล้องใครอ่ะ
กล้องเราเอง
อ๋อ ตอนนี้มันขนาดนี้เลยเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเป็น content creator เหรอ
ใช่ มื้อเช้า มื้อเช้า โอ้ยจิ้มยากจิ้มเย็น
ไม่ไม่ป้าบอกกู taste ไม่ดี เรื่อง หลายๆเรื่องป้าชอบผมเนี่ย
อืม
กินตุ้ย
อืม วันนี้ได้เอากล้องมาเพราะว่ากะว่าจะถ่ายไว้แบบว่า week นี้เป็น week เราส่งห้าสิบไง
จริงๆเนาะจริงๆแล้ว
อันนี้ส่งจริงเลย
จริงแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ไม่ใหม่สวัสดีค่ะนั่นนะคะคนสวยของเรา สวยใช่ไหมมา fitting ชุดเช้าขนาดเดี๋ยวขยะไปทิ้งก่อน
แต่โบน่ารักจัง
พี่นุ๊กพี่นุ๊ก ลูกมึงเรียกมาเลย ได้อ่ะมึงเรียก กูจะย้ำหน่อยว่า มึงต้องทำให้ได้เว้ย
ฉันว่าเสียง
ไม่แฝดเรามาแล้ว
อันนี้อ่านเดี๋ยวปะ
อ่ะแล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
กดอ่ะเล่น
น่าเอาไข่ต้มเลย
ฮะมันไข่อุ้ย
ไข่ต้มสองฟองอ่ะ
ไข่ต้ม มันดีไหมวะ
ดี
รับแล้วเราเอามาอ่านแล้วแล้วแบบแกยังไม่มาฉันนึกว่าแต่แกกำลังตามมา
ใช่
อีโต้งบอกว่ามึงโมไม่เพิ่งมา
กูว่าใส่ครั้งแรกกูว่าเป็นเพราะตั้งนาฬิกาปลุกผิด
นี่เหงาไม่มีอะไรทำ
ไม่เลยทำอันนี้เป็นชุดดับแรก
ซ้อมไม่ได้ห้องไม่ว่าง ดับ
ของคอยพี
ใช่ครับคือดับแรกแต่ว่า
ไม่รู้ว่าจะเป็นชุดนี้ไหม ต้องรอดูวันจริง
นี่ไงเสื้อผ้าเต็มแล้ว
อยู่ในช่วงการ
อึ๊บ
fitting ทดลอง
ทุกคนตรงนั้นก็คือแบบอักๆเลยล่ะ
ไม่ได้นะนะ
มึงไงมึงไง
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือชุดแดงหรือชุดผักกาด
เฮ้ย นี่ transform จากชุดเมื่อเช้ามาสู่ชุดนี้
ไม่มีทางใครสักคนจะหากว่าเรานั้นยังรักและไม่มีทางลบใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจอีกครั้งที่ที่ดวงหมดฟ้า ลบเรื่องที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
อุ้ยน่ารักจังเลยสวยอ่ะในกล้อง
เออเฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นชุดนี้แล้วเมื่อเช้าไม่ใช่ชุดนี้ตอนนี้เป็นชุดนี้ ดูออกไหมว่าอยู่คนละเมือง
โคตรอ่ะโคตรคนละเมืองแต่มันมีความเหมือนกัน
จริง เหมือนกันยัง
เราหน้าเป็นๆอ่ะซาลาเปาสองลูกครับ
เชื่อแกงชุดดำ
โอ้ยนี่ซ้อมติดกัน
เดี๋ยวระเบิดลงนี่ แต่ว่าแต่ไว้อุ้ยน้องในโป ไปครับ
ไปครับ
แดดดีของเราเองครับทุกคน
เย้
ปรับมา เฮ้ ไอ้ไอ้คือวันนี้เปลี่ยนกันไปสองชุด
เปลี่ยนกันไปตอนนี้
ใช่ไหม
เปลี่ยนชุดเป็นชุดกลับ
ตอนนี้เปลี่ยนชุดกลับบ้านแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไปลอง stage มาเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เรากลับคืนที่ stage
จะลองพื้นที่แล้วเมื่อกี้เป็นยังไงโอเคไหม
ชนของหมดเลยเจ็บเจ็บเข่าเจ็บอะไรมาก
เออ
เหมือนจะถลอกเล็กน้อย
เหมือนจะหลอกเล็กน้อย อันนี้ชนชนกับเอ็กเก้าอี้สีแดงอะปึ้ง
เก้าอี้ไอ้ชายหาดเหรอ
เข้าใจได้ใช่ใช่ใช่ นี่กลับบ้านจบแล้ววันนี้
และเราก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราเพิ่ง feedback จบมา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ่ายต่อ
ใช่พรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ท้าดา
วันนี้มาแปลก
วันนี้มาแบบไม่มี makeup วันหน้าเลยอ่ะ
ๆเพราะว่าจะมาแต่งหน้าที่นี้
ถูกวันนี้เป็นวันเล่นจริงแล้ว อันนี้ day เท่าไหร่วะหนึ่งสองสาม
วันครอบรอบครอบครัว
เราครอบครัวอากิ อ๋ออ๋ออ๋อไม่หมดแรงจังวะ
หัวเท้าซ้ายขอ
เราต้องสั่งขนมกินกัน
มันต้องกินข้าวกินขนมกินน้ำเติมเติมทุกอย่าง เติมพลังงานให้กับชีวิต จะได้ไปต่อ
ครับใช่เพราะว่าวันนี้ครับเป็นวันที่เราซ้อมจริงครับซึ่ง
แพทเป็นเด็กอายุสิบแปด สิบเก้าได้อยู่ ถึงแม้ว่าความจริงจะยี่สิบสอง
เออ
กูสิบห้ายังได้เลย
แก่จัง
ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
นะโกดังกีตาร์
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โห
โอ้ พี่โต้งอย่าหาวง่วงนอนเหรอ พุ่มกับนอนน้อยปะเนี่ย อืมจบละวันนี้
กูไม่นอนเลย
พุ่มกับนอนน้อย อันนี้กล้องหลัง
บูสค่ะ
อุ้ยแล้วเหรอ
ตื้อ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 
มูด
ข้าวถึงไหนแล้ววะโอ้
มีมูดกับกู
ข้าวถึงไหนแล้ว
ขอนอนกันได้ไหม
หิวอ่ะ
นอนกันได้ไหม เปิดเพลงเต้นได้ปะ
อุ้ย
ไปถึงแม็กซ์สุดที่เขาให้ได้ร้อยห้าสิบพอไม่ถึงพอ
แต่ว่าทิ้งหมด
ไม่อะมูดอะ
ไอ้
ไม่แฟนของฉันหน้าสดกันมากเลย
สวยมากเลย
ตอนนี้เราทำอะไรกันพี่โมมิน
วันนี้เรามาบล็อกทุกอย่าง แล้วก็รันเทคนิค
บอกทุกอย่างที่ที่เมื่อวานเป็นปัญหา วันนี้ก็จะจัดการก่อนเล่นจริงเชียร์หน้าเหมือนกัน
ร้อนมากแอบร้อน
แปดธันวาคม สองพันห้าร้อย
ไม่มีเมคอัพอะไรเลยดิ
ป๊า ร้อยสิบ ป๊าเคยเป็นทหารม้าแกเป็นนักแสดง
ป้า
อันนี้แหละว่านี่แหละ
ด้านหลังมันก็จะปิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะ walk ไปดรีมเวิลด์กันนะคะ
ต่อไปเราก็จะมาขึ้นหน้ากันค่ะทุกคน
พี่คิดถึง
ถ้างั้นขอ
มันจุ๋ยมีคนมาจีบ
แล้วฉันปล่อยเบอร์ฉันเบา
ปล่อยเบอร์เลย
อุ้ย
ขอโทษจ้ะ
เฮ้ย
เขินเลย
ก่อนหันกลับมาตรงกลางกว่านั้นได้อีกนิดเดียว
มันแบบมันจะแบบตามขนาดแบบความใหญ่ของผมด้วยใช่
ยังไม่ครึ่งหัวใจด้วย
เดี๋ยวให้
ขอดูหน่อย
จับนิดเป็นจังหวะนะ
ฉันเข้าใจสิ่งนี้มันใช้เวลามากๆอะ
มึงแล้วมันเล็กไงมันเป็นรอนเล็กอะ
อันจิ๋วไม่ไม่ใกล้ตายละ
ไม่ไม่มึงอย่าพึ่ง
ต้องเติม กำลังต้องย้าย station ใช่ไหม
โอเคจ้ะ มาจ้ะพี่จ๋าย้ายที่ทำผม
พี่เล่นเกมมาสักพักแล้ว
ย้ายที่ทำผม
พี่ตีเลยถืออยู่จะทำอะไรอยู่คุณตี
ว้ายครึ่งทางแล้วพี่ไม่
สวัสดีครับ
คุณหลุดวะ
ถึงกูเปิดกล้องสามรอบก็ยังยังอยู่ที่หัวกูอยู่ตอนนี้
ยังไปไม่ถึงไหนใช่ไงสามสามรอบ
พี่วันใส่ค่ะ
โอเคนะ
ไอแซ่ด้วย
คนไม่ลงเลยค่ะ
แม่มองบน ประกันมองบน
เราดูในรูนะ รู้รู้จำได้ ทำไมของกูนานก็ของ
ยังไม่ได้ไม่ใหม่ไม่ใหม่บางคน
เออใกล้แล้วมึง
มึงกูยกกล้องมาประมาณห้ารอบก็ยังอยู่ที่หัวกูอยู่เลยอะตอนเนี้ย
แล้วอีกสิบรอบ
คนทำอะ
คนทำเบลอ
แล้วยังเหลืออีกหัวหนึ่งที่ต้องทำทรงนี้คุณแม่
เป็นแฝดกันทำไมวะ
ไม่ทำทรงนี้ทำไม
จะเป็นแฝดกันทำไมวะ
โมเมนต์แล้วในกล้องเมคอัพมึงชัดมากเลยอะจริงปะ ยังเห็นอะ
ไอ้แค่ชีแต่คอจริง
มึงใช้คำว่าสำลักเถอะ
เฮ้ นี่นะครับทุกคน โอ้ยหย่อยตั้งหัวมาแล้ว
ชั่วโมงนึงอะค่ะ
โอ้ my god นี่คือทรงชั่วโมงหนึ่งนะคะชั่วโมงเกือบครึ่ง อันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว
มันเหมือนอะ
สีตาชัดมากเลยอะ
มองไม่เห็น
My god
เลยแหละแล้วมันชอบบังหน้าแก แต่อันนี้มันไม่เป็นอุปสรรค
ไม่
ดีขึ้นไหม น่ารักอ่ะดูดิมันเป็นก้อนสองอัน
จะหนีไปถ่ายรูปกาแฟสองคน
อย่าถ่ายใช่ไหม ถ่ายยังไงอ่ะ
เอาถ้าสมมติหน้านี้ก็ปัดนี้ขึ้น แต่ว่าถ้าจะเอาหน้าตัวเองถ้าหมุนแล้วก็ปัดหน้า
สวัสดีค่ะสอนรัก อันนี้ของใครเนี่ยพี่โต้งเหรอ ของได้
ไปเลย น่ารักมากเลยอ่ะ
แม่โคตรเหมือนอ่ะ
ไม่พ้นหย่อยเนาะ
อันนี้เมืองอะไรคะ เมืองฝั่งนู้น และอันนี้
ฝั่งนี้
อันนี้ฝั่งโน้น อันนี้
ฝั่งนี้
อันนี้
ฝั่งนี้
อันนี้ฝั่งโน้น อันนี้
ฝั่งนี้ทำลงจุ๊บ
น่ารักอ่ะ เออ เออ เออ
มาฝั่งนี้
โอเค
เออเออเออเกิดอะไรขึ้นคะ อุ้ยอีกล้องเมคอัพ ในกล้องเมคอัพอะ เมคอัพในกล้องอะชัดมาก สีตากูสะท้อนแสงแล้วตอนนี้ ใช่
ขอรูปนิ่งหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอรูปนิ่งหน่อยได้ไหมครับ
ก็งับ
หันไปทางนี้
ข้างไหน
มันยังมีเสียงอยู่ไหม
มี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  ถ่ายรูปให้เพื่อน เอาเต็มตัวไหมเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองลองเต็มตัวโอเค จึ๊บ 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 ไม่ได้เหรอจึ๊บ
เฮ้ยได้โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไปขยับมาอีกขยับมาข้างหน้า ไปจ้า ไป ไป น่ารักน่าอุ้ยบอสเนี่ย เชี่ย บอสกับบ่าวเฮ้ยอันนี้แสงตรงนี้น่ารัก
ไปไปไปคนไหนไปกัน
ฮะถ่ายรูปเหรอ ได้
ทุกคนเลยไหม
เฮ้ยดีนะ เย่ อ่ะ นะทุกคนเมื่อกี้ก็คือ เมื่อกี้ warm ไปแล้ว warm พร้อมขึ้นเวที อีกกี่นาทีวะ
อีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงโอเค เมื่อกี้ warm ร่างกายกันเนาะ
เมื่อกี้ warm
ได้ พร้อมว่าพร้อมขึ้นเวทีแล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
เราจะพูดเหมือนเดิมว่า
แอบตื่นอะไร ตื่น
ตื่นตื่นแล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แต่ว่าตื่นนะแต่ตอนนี้ร่างกายตื่นมากพร้อมเล่นมากรู้สึกว่าวันนี้เรา boost สมาธิกันดีนะ
จริงอยากเล่นแล้ว
เฮ้ยอยากเล่นแล้วเหมือนกันไหม
เหมือนกันมาก มากเลย
น่ารัก
นี่เป็นอีกโปที่บูดบูดกันอยู่
อ่าใช่เป็นอีกโปที่แบบว่าใช้ห้องเดียวกันกับเรา
ใช่โปปอลอติดตามด้วยทุกเรื่องสนุกมาก
ใช่ดูแล้วสนุกมากเดี๋ยวเดี๋ยวบอกท้ายคลิปว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ไปเตรียมตัวต่อละ
ก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอวันนี้เราน่ารักไหม
น่ารักเอาตอบเอง
น่ารัก
ตาคนละโทนคือรู้เลยว่าแบบอยู่คนละเมือง
ใช่อยู่คนละเมืองแต่ว่ามันมีความและความเหมือนเพราะว่าอะไรเพราะเป็นอะไร
นี่ดูดูดูฝาขวด
ฝาขวด
ฝาขวดทุกคนดูเนคไท detail มากเลยอะเสื้อผ้าเราเนาะ
มันมี
นี่ขนาดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน
มี meaning แต่ไม่บอกหรอก
ถูกไม่
ไปตีความเอง
ต้องไปตีความเองแล้วถ้าอยากดูเต็มๆนี่มีนานะจ๊ะต้องมีนานะจ๊ะเต็มเรื่องวันนี้นี่แค่แบบออเดอร์แบบแค่ trailer
มีนาเนี่ยก็จะเป็น อะไรใหม่ทั้งเรื่องอันนี้แค่น้ำจิ้มและหน้าผมใหม่ๆชุดใหม่
อุ้ย ขนาดห้าสิบยังขนาดนี้แล้วมันจริงจะขนาดไหนนี่ต้องคิดเอออันนี้ต้องตามเนาะอันนี้ต้องตามนะจ๊ะ
ห้าสิบเป็นนกฮูก ร้อยเป็นอะไร
ร้อยเป็นอะไรวะ
ร้อยเป็นนกฮูกยกกำลังสอง
นกแก้วอัปเดต เป็นนก
หน้าเราแป้นมากเลยอ่ะ
จริง พวกเราชื่อสาระพวกเราชื่อสาระ
พวกเรา
ชื่อสาระ
นี่มีแค่นี้อันนี้คือซิงเกิลแรกของเรา
แต่ว่า
ตามซิงเกิลต่อไป
เออมันมีนะเว้ยอ่ะ
มีนะ
เหมือนจะเป็นละครเพลงไหมอุ้ยไม่ไม่ไม่พูดแต่ว่าอาจจะมีซิงเกิล
ลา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 อุ้ยมองไหมยังไง
อันนี้ความเสียง เฮ้ย มาถึงมอแล้วทุกคน วันที่สองแล้ว
แล้วมึงอยู่ไหน
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายน่าสนแล้ว ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ลงอะไรแบบไม่ได้ลงจริง ๆ เลยอะ
ใช่
โอเคไม่เป็นไรเออแต่เป็นเสียงพี่เป็นอย่างนั้นนะ
เสียงไม่ตื่น
เออ นี่คือห้องแบบยังไม่มีใครมาเลยอะมีแค่แบบเราสามคน
ขอโทษนะ
ครับ
โอ้ยกูว่าไม่ได้ลงสักทีหรอก
โยโฮ เวลากี่โมงแล้วพี่เพิร์ด
ตอนนี้เวลา สิบห้าจุดสิบเอ็ดนาฬิกา
เออ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
Yes sir. What?
เฮ้ยโมมินกำลังขึ้นหน้าแล้ว ฉันน่าจะได้แต่งหน้าตอนสี่โมงเย็น ทำไมคิวมีแค่นี้วะ เอาเพื่อนแต่งตัว
ผมมาอีกทีแบบนี้เลย
ดูสีหน้ามือกูดิโอ้โห
หลับตาหลับตา
เป็นไงคะ My Makeup Today วันนี้ makeup คือเต็มกว่าเมื่อวานมาก
เต็มมากเพิ่ม
มันชัดมาก
แต่ว่ามองภาพแบบไกลๆอ่ะมันจะเป็นอย่างไง
อ่าใช่
แต่ถ้าไป on stage มันยังไง
มันจะมันมันปึ้ง
ใช่คือบน stage มันจะ drop ไป
ใช่ เพราะถ้าสมมติเราแต่งอ่อนเกินไปอ่ะหน้ามันจะไม่สู้แสงแล้วหน้ามันจะ drop คนดูที่เขาอยู่ไกลเขาจะมองไม่เห็น ใช่ไหมเออนี่นะคะก็จะเติมลิปเพราะเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเตรียมตัวละ
ได้ได้ไหม
ได้ สุดท้ายแล้วตื่นเต้นไหมวันนี้เฉยๆนะวันนี้นี่รู้สึกว่านี่เต็มที่มาก
โอเค แต่ว่าก็กูว่าใกล้ๆอ่ะตื่นเต้น มันอย่างนี้เลยอ่ะ
นั่นแหละวันนี้วันสุดท้ายแล้วเป็นวันสุดท้ายของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อีก
ข้างบ้าน
เออโปรข้างบ้านเขาไม่อยู่กับเรา ใช่ ตอนนี้มันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เรายังเต็มที่ขนาดนี้
ใช่
แล้วถ้า
เจ็ดสิบแล้วร้อยอ่ะ
โอ้โห คือต้องมาดูอ่ะพูดแค่นั้นอ่ะ
สนุกแน่นอน
ถูกถือว่านะคะทุกคนนี่บล็อกตาแบบปึ้งๆเลย อันนี้คือพี่เพิร์ลเนรมิตหน้าให้แบบอลังการปักๆเลยล่ะ เดี๋ยวเราไปส่อง production อื่น เฮ้ยพี่เลมอน
โอ้
พี่เลมอนทำอะไร
กำลังเก็บจดหมายเลย
เฮ้ย อันนี้คือเพื่อน
สู้นะสู้นะ
อันนี้คือเพื่อนอีก production หนึ่งนะทุกคน
ปอลอ
ปลอปปลอนะคะ โปรทหารนะคะแบบนึงนะ อุ้ยเขาเริ่มกันแล้ว น่าจะเริ่มแล้ว ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหม
จะแล้วเหรอ
น่าจะแล้ว
อ๋อเพิ่งเริ่ม
น่าจะเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มใช่ไหม
เพิ่งเริ่มใช่ไหม
คนเข้ายังวะถ่ายรูปให้เพอถ่ายรูปยังเผื่อเก็บพอร์ต
หน้าสวยมากขนาดใน
เขาว่าหน้าจึ้งมาก
หน้าจึ้งมาก
ดาริดอลลี่แบบ
จำได้ไหมบอสว่าคนไหนคือ คือบ่าวของท่านนั้นไปไปแล้ว ตอนนี้ด้านนอกก็คือเขาทยอยแบบทยอยเข้าเวทีกันแล้วอะตอนนี้นะคะเรา standby อยู่ ค่ะ ไปค่ะ หน้าแห้งอ่ะ ใครว่าอีอินดี้เหรอ อายหวานน่ารักไหมเมคอัพแกพึ่งมาในกล้องฉันสู้ๆนะคะ
สู้ๆเหมือนกันนะ เฮ้ยเอาถ่ายบล็อกด้วย
ใช่ถ่ายถ่ายถ่ายไว้อีนุ้ยอันนี้คือน้องๆใน production หมดเลยทุกคน โอ้แล้วหน้าหน้าแรงกันจังเลย บ๊ายบายสู้ๆนะเว้ย สู้ๆนะ นี่แต่น้องเป็นเด็กๆ production เอา ใช่เด็กๆกำลังไปกันอุ้ยมึงในกล้องสวยมากมึงหน้าตอนนี้คือสวยมาก เดี๋ยวกูเอาคลิปออกมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงสวยไหม จบแล้ว มึงดูผมเราในนี้
เห็นไหมเนี่ยก็
คู่แฝดหัวฟู
โคตรฟูอ่ะ
แต่ก็ยังเป็นแฝดกันอยู่ เออ แต่มันก็ยังเป็นแฝดกันอยู่นะเว้ยไม่ระวังรถนะ ไปนะคะทุกคน
คาแรคเตอร์ พ่อเกรซ
หัวยุ่งมากหัวฟู
เป็นเราเป็นหนึ่งล่ะ
เป็น
เป็นหนึ่ง
อาจจะยังไม่มี
ไม่ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ มือตรึดๆเลยหน้ากูตอนนี้ไปนะคะ
เหมือนจะต้อง
ทุกคนไม่เป็นไรค่ะ อันนี้พามาพา survival เนี่ยพาไปไหนสักที่หนึ่ง ตอนนี้เรา ตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไร eat กันกับโปนะทุกคนแต่ว่าจะไปจองที่ก่อน
ความฝันกูนะ อยากมีรถกอล์ฟที่บ้าน
อยากมีเหมือนกันที่ไม่มีหรอกมึง
มันมืดจังเลย แล้วบล็อกตามือกูในความมืดอะอุ้ยแก้มมึงอุ้ยแก้มโมเมนแก้มมึงเลย
มันไม่ drop เลย
ก็เขาแต่งให้เล่นกับเวทีและหน้ามันก็
ไม่ไม่ได้ใช้ชีวิตจริงอะ
โอ้โห โอ้โห แล้วพี่ทำไมบล็อกตาม่วงจังคะ
อืมโดนต่อยตาม
บล็อกตาพี่แรงจังเลย รับไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวว่าไปหน้าร้านอีกทีดีกว่า